สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast นะครับกับช่องเรา VFT by TRAP Channel เหมือนเดิมนะครับในคลิป Podcast วันนี้นะครับกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปกติเนี่ยเราจะมีหัวข้อหลักๆนะครับผมอยู่ทั้งหมด3หัวข้อต่อ1สัปดาห์เนาะที่เราจะมานำมาคุยกันนะครับนะแต่อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยจริงๆเราตี scope ว่าอยากไม่ให้เกิน20นาทีแต่นี้มันก็เกินไงนะครับวันนี้เราเลยขออนุญาตมี2หัวข้อแล้วก็เป็นหัวข้อใหญ่ที่แบบ ต้องคุยกันประมาณหลัก10นาทีนะครับมันจะได้ไม่เกินนานมากจนเกินไปในคลิปพอดแคสต์ในวันนี้ครับผมจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในวันอัดเนี่ยเราก็จะอัดกันอยู่ในช่วงประมาณกลางๆสัปดาห์นะครับแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อัดพอดแคสต์ในสัปดาห์นี้แล้วเนื่องจากว่าเราจะมีคอนเทนต์พิเศษที่จะลงกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเรียงวันเองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการวันให้น้องๆได้ดูคลิปกันแน่นอนนะครับนะแต่ตอนนี้ขออนุญาตคือลงพอดแคสต์นิดนึงนะครับนะพอดแคสต์ในวันนี้มี2เรื่องใหญ่ๆครับที่เป็นหัวเรื่องใหญ่ไม่ได้2เรื่องใหญ่มากที่เป็นหัวเรื่องใหญ่ที่ได้มาจากอันแรกนะครับหัวข้อแรกก็ได้มาจากแอตโตเองและอีกหัวข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องที่แอตโตเจอกับการคอมเมนต์ในช่องเรานี่แหละนะครับเราเลยนำมาพูดกันนะครับกับเรื่องแรกคือ Complete Set นะครับผมเรื่องที่2คือเรื่องสู้ไม่ได้ นะครับอ่ะมาที่หัวข้อแรกกันก่อนนะครับสำหรับเรื่อง Complete Set นะ ใน Vanguard เวอร์ชันภาษาไทยครับ ต้องบอกก่อนว่า Vanguard เวอร์ชันภาษาไทยแทบจะเป็นการ์ดเดียว ในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะจะพูดอย่างนั้นก็ ไม่ผิดเท่าไหร่ดูไม่ค่อยผิดเท่าไหร่ที่ขายการ์ดนะครับขายการ์ด TCG ก็คือ Trading Card Game เป็นในรูปแบบ Complete Set ซึ่งถ้าใครเล่นการ์ดมาอย่างยาวนานแล้วจะเข้าใจกันได้ง่ายๆสำหรับเรื่องนี้ตรงที่ว่าการเล่นการ์ดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการ์ดฝั่งญี่ปุ่นเองหรือว่าฝั่งยุโรปก็ดีนะครับนะอ่ะขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นยูกิแวนการ์ดญี่ปุ่นบัดดี้ไฟญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วเหมือนรวมถึงฝั่งยุโรปอย่าง Magic the Gathering รวมไปถึง การ์ดเกมแบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Hearthstone นะครับผมอะไรต่างๆพวกนี้เกมพวกนี้ทั้งหมดจะต้องทำการเปิดซอง หรือว่าเป็นการสุ่มหรือเรียกว่ากาชานะครับนะเพื่อให้ได้การ์ดที่เราอยากได้มานะครับนะไม่ว่าจะเป็นในอะไรก็ตามแต่ Vanguard Buddyfight แล้วก็ Battle Spirit มั้งถ้าจำไม่ผิด ของไทยนะครับมีการทำชุดที่เรียกว่า Complete Set เกิดขึ้น ทีนี้ มันแตกต่างไงกับการเปิดกาชา Complete Set คือชุดที่มีการ์ดครบอยู่แล้วแล้วก็สามารถเอาการ์ดเนี่ยซื้อให้มันครบตามจำนวนมันก็คือมีอย่างละ1 copy หรืออะไรก็ว่ากันไปซื้อให้มาให้มันครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วก็จัด deck เล่นได้เลยโดยไม่ต้องสุ่ม อะไรมากมายนัก นะครับนะเดี๋ยวน้องๆอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่มันก็มีสุ่มหลังกล่องเป็น ZRGR อะไรอย่างงี้ต้องบอกก่อนยุคแรกมันไม่มีแล้วก็แทบจะไม่ต้องสุ่มอะไรเลยนะครับนะก็คือนี่แหละ คือ Complete Set นะครับ Complete Set ครับผมถามว่า ทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้ Complete Set มีข้อดีข้อเสีย ในตัวมันเอง เรามาคุยถึงข้อดีกันก่อนสำหรับ Complete Set หลายๆคนน่าจะฟังข้อดีกันก่อน Complete Set ข้อดีอย่างแรกครับผม มันจะทำให้เราได้การ์ดครบทุกแบบ ในชุดมันเลยโดยที่ไม่ต้องสุ่ม ก็สามารถซื้อได้เลยแหละเอาง่ายๆเรียกภาษาบ้านๆก็คือซื้อได้เลยโดยไม่ต้องสุ่มเท่ากับเราไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาเสียเงินเยอะเราสามารถกำหนดงบประมาณในการใช้จ่ายแต่ละชุดที่ออกมาได้ นี่คือข้อดีข้อต่อมา Complete Set นะครับผม นะ ก็คือ หลังจากที่เราแบบ ซื้อแล้วนะครับข้อดีข้อต่อมาคือ มันทำให้ง่ายแก่การหา อะไรบางอย่างนะครับอันแรกคือเรื่องของงบแหละอันที่สองก็คือมันทำให้การง่ายคือแน่นอนครับตัวเก่งก็ออกตัวไม่เก่งก็ออกยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว นะครับผมนะและข้อดีข้อสุดท้ายก็คือนั่นแหละพอมัน จำกัดงบได้หาของได้ง่ายสุดท้าย deck เราก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะ full ได้ง่ายหรือว่า complete ได้ง่ายก็ตามชุดที่มันต้องการเลย complete ได้ง่ายข้อดีข้อสุดท้ายครับ complete set ในไทยถือว่าถูกมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับการ์ดหัวอื่นๆนะครับผมนะเอาตีเป็นภาษาไทยด้วยกันก็ได้ complete set ก็ยังถือว่าถูกอยู่ดี นะครับผมนะของ Vanguard เนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยแต่ข้อเสียครับผลที่ตามมานะครับข้อดีเล่นง่ายจากนู่นจากนี่ได้ข้อเสียครับ อันดับแรกเลย มันจะไปอยู่กับ skill play ถ้าส่วนใหญ่นะเรื่องของการ ทำอื่นๆถ้าส่วนใหญ่นะครับนะข้อเสียข้อแรกที่มีชุด complete คือ1เลย มันทำให้การจัด deck เนี่ย เหมือนกันไปหมด เหมือนกันไปหมดคือไงสมมุติรอบนี้ไอ้นี่ดัง แล้วก็มี deck list ออกมาว่าแบบนี้ ดังแบบนี้ดี ทุกคนก็จะเฮโลกันไปเล่น clan นั้นๆ deck นั้นๆจนมันกลายเป็น deck meta นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้กัน อันนี้คือข้อเสียของมันเลยคือมัน complete ทุกคน complete ได้ ทุกคนจัดเหมือนกันได้ที่เหลือคุณไปวัดที่ความสามารถหรือการต่อสู้ ซึ่งถามว่าน้องๆถามหลายๆคนอาจจะคัดค้านนะว่าพี่มันเป็นข้อเสียไงโดยที่นี่ ถ้าเรามองในแง่ของภาครวมของการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยพูดไปไอ้เรื่องของ meta อะไรเงี้ย การที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดความน่าเบื่อ เพราะว่าเราจะไปเจอ clan เดียวกันซ้ำๆกันเยอะมากยิ่งถ้า clan นั้นออกมาแล้วเล่นได้เลยในช่วงนั้นนะเราจะเจอมันวนเวียนอยู่ในงานนั้นนะเยอะจริงๆเยอะจนแบบ เยอะมากๆอ่ะจนเยอะจนน่ารำคาญพูดอย่างนี้ก็ได้เยอะจนน่ารำคาญเลยนะครับเพราะว่ามันมีจากหลายกระแส ที่บอกว่า deck นี้ดี deck นี้เก่ง เราไม่ได้ว่าน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นบางคนนะแต่ก็คือมันเป็นเรื่องของกระแสสังคมที่ยุคมันเปลี่ยนไปในยุคนี้ พวกระบบอินเทอร์เน็ตอะไรเข้ามาที่เราสามารถแชร์ในสิ่งที่เราต้องการได้เหมือนที่ช่องเราทำก็คือเราแชร์ในสิ่งที่เราจัดออกไปได้ พอแชร์ปุ๊บมีคนชอบมันจัดตามมันเป็นเรื่องแค่นั้นเลยหรือว่าการแข่งขันนั้นมันเอาไปชนะหรือ deck นี้ชนะบ่อยมี deck list คนจัดตามมันเป็นเรื่องอย่างนั้นซึ่งมันไม่ได้มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่มันเกิดความน่าเบื่อ ในรูปแบบของทัวร์นาเมนต์หรือการแข่งขันมากๆมันเป็นข้อเสียที่แบบเป็นข้อเสียที่มันเป็นจุดเล็กมากๆแต่มันเอาจริงเข้าจริงๆถ้าเรามองจริงคือมันเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่ในที่ว่านี้คือ ตัว deck อ่ะอื่นๆจะไม่ถูกนำมันเล่นเลย และ ทำให้ผู้เล่นมีผู้เล่นกลุ่มหนึ่งอย่า ก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงๆที่เราเวลาเราไลฟ์เราเคยพูดในไลฟ์แล้วก็มีน้องๆหลายคนมาพูดว่ามันอย่างนี้อย่างนี้คือมันเกิดความน่าเบื่อในการเล่นในการแข่งเพราะทุกคน ถือ deck ที่เหมือนกันไปหมด บางทีแม่งแทบจะจัดเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะทุกคนอยากได้ตรงนั้นไป นะและข้อเสียข้อต่อมานะครับก็คือในส่วนของการจัด deck เนี่ย มันทำให้ทุก น้องๆทุกคนไม่ได้คิดอะไรมากในการจัด deck ถ้าการ์ดเกมไม่ได้เป็นแบบ complete set เป็นแบบกาชาเป็นแบบเปิดซองสุ่มอย่างที่ทุกคนเรียกกัน มันจะทำให้เกิดความ create deck มากๆเลยตรงที่ว่าบางทีเขาไม่ได้มีตัวเก่งขนาดนั้นแต่เขาต้องทำให้ deck มันเดินต่อไปได้ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่สนุกมากในการจัด deck น้องๆจะไม่ได้ create deck เองเลยถ้ามันเกิด complete ถ้าสมมติทุกคนมี complete เข้ากันหมด เราว่าถ้าจะพูดอย่างนั้นก็คือจริงๆก็คือเราก็ยังเป็นคนที่ผิดอยู่ดีในการที่ในแง่ของอินฟลูเอนเซอร์ว่าเนี่ยเราจัดให้น้องๆดูอย่างเงี้ยน้องๆก็ไปจัดตาม แต่พอทุกคนมันมี complete เหมือนกันหมดไงมันเลยจัดแบบที่เราจัดได้ แต่ถ้าน้องๆลองคิดในแง่กับการที่ว่าการเปิดมันเป็นการเปิดซองที่เป็นการเปิดกาชาอย่างเงี้ยสุ่มซองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ตัวที่เราต้องการสักทีอ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่า deck เรามีแค่ไหนเราก็จำเป็นที่จะต้องเล่นแค่นั้น จำเป็นที่ต้องเล่นแค่นั้นจริงๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้นะครับมันจะเกิดความสนุกในการจัดเฮ้ยไอตัวเนี้ย ถ้า มันจะมี unit บางตัวนะก็สมมุติว่า unit บางตัว ในกรณีที่มันมี complete อะแล้ว unit ใบนี้จะไม่เก่งหรอกแต่ในกรณีที่ deck มันไม่ complete อะ unit ใบนี้จะเก่งมาก ถามว่าแอตโตกล้าฟันธงได้ยังไงว่ามันมีก็คือต้องบอกก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นในเกมต่างๆในมือถือ Vanguard Zero ในเกม TDS 3 ภาคในเกมในเครื่อง Nintendo Switch ทุกเกม มันใช้การสุ่มซองหมด การสุ่มซองก็คือมันจะมี TD มาให้เราเล่นเริ่มเล่นแค่นั้นเองแล้วเราก็ต้องมานั่งสุ่มหรือว่าต้องมานั่งประกอบ deck มันสนุกตรงนั่งประกอบ deck จริงๆพอว่าเราเปิดเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเอ้ยเราจะเปิดได้ใบอะไรใบอะไรเราจัดได้แค่ไหนเราต้องจัดแค่นั้นบางทีตัวหลักเรามีแค่ใบเดียวใน deck เกรด3 main เรามีแค่ใบเดียวใน deck เราต้องใส่เกรด3ตัวอื่นซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับ deck แต่เราต้องใส่ยังไงให้ deck เราชนะเขาได้และไปรอดได้ มันคือความสนุกในการ create deck ที่มันหายไปเลย มันหายไปจริงๆมันหายไปเพราะว่าการมาของ Complete ทุกคนจัดสิ่งที่เก่งที่สุดได้หมด แต่มันไม่ผิดไงการจะจัดสิ่งที่เก่งที่สุดมาเล่นกันมันไม่ผิดเพราะว่าทุกคนต้องการสิ่งที่เก่งที่สุดแต่มันไม่มีความหลากหลายเราไม่เคยลองเราไม่ได้ลองในสิ่งที่มันให้มาใน deck ต่างๆเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง เราเหมือนเราวิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะ ถ้าเราวิ่งปุ๊บเราค่อยๆวิ่งเราอาจจะได้มองเห็นวิ่งมาราธอนเราอาจจะได้มองเห็นข้างทางมีทะเลมีต้นหญ้า แต่ Complete Set มันเหมือนว่ามันพอคุณเริ่มออกตัวปุ๊บมันมีรถมารับคุณไปที่ finish เลยคุณไม่ต้องจัด deck อย่างอื่นละคุณไม่ต้องมองอะไรคุณมองที่ finish ว่าอะไรเก่งสุดแล้วก็จัดให้มันตรงนั้น มันไม่เป็นสิ่งที่ผิด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้สนุก กับการที่ มันควรจะเป็นกับการเล่นการ์ดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการ์ดขออนุญาตยกตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการ์ด Magic ที่แอตโตเคยเล่น มันก็จะมีความสนุกของมัน Magic แอตโตที่เล่นเป็น EDH การ์ด100ใบไม่ซ้ำหน้ากัน มันก็มีความสนุกที่ว่าเราต้องจัดยังไงวะให้มันเล่นได้โดยที่ว่าไอ้นี่ขึ้นมาต้องต่อ combo ไอ้นี่ต้องรอต่อ combo ไอ้นู่นต้องรอต่อ combo หรือทำอะไรระหว่างกลางเกมได้มันจะมีความสนุกในการทำไปเรื่อยๆอะไรไม่ดีก็เปลี่ยน อะไรโอเคก็ใส่ไว้พอมีตัวใหม่มาใน deck เราอะไรเฮ้ยใบนี้ไม่จำเป็นเอาออกเฮ้ยใบนี้จากที่เคยไม่จำเป็นเอากลับมาใส่ตรงนี้แหละที่มันเป็นความสนุกที่มันหายไปโดยสิ้นเชิงเลยนี่มันเป็นข้อเสียมากๆเลย น้องๆจะไม่ได้รู้ถึงความสนุกแต่หลายๆคนบอกว่าพี่เนี่ยมี Complete เราก็มาจัดได้แต่สุดท้าย ถามว่าเรามีอะไรที่เก่งที่สุดอยู่แล้วอ่ะเราจะยอม downgrade ตัวเองมาเพื่อเล่นอย่างนั้นหรอมันมีคนที่ยอม downgrade deck ตัวเองลงมาเพื่อมีความสนุกอย่างนั้นแต่เรามีของที่มันเก่งที่สุดอยู่ในบ้านอ่ะเราจะไม่เอามันลง deck เลยหรอ อันนี้ก็คือแบบพูดในแง่ของคนที่จัดการ์ดมานะจัดการ์ดมา โอ้เรียกว่าจะเป็นพัน deck แล้วก็ได้มั้งที่อยู่ในช่องนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจัดเองซะเกือบหมด ก็นั่นแหละมันคือสิ่งที่มันหายไปมันคือสิ่งที่ ไม่สนุกเลยในการจัด ทุกวันนี้ต้องบอกต้องยอมรับว่าที่ไปเล่นเกมใน Switch หรือเล่นใน 3DS อะไรกลับไปเล่นพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีความสนุกในการจัด deck พวกนี้แหละ มัน new game ใหม่กี่รอบมันก็สนุกอ่ะมัน new game ใหม่คือเล่นแล้วมี save นี้อยู่แล้วยอมไปเล่นใหม่ก็ได้เพื่ออะไรเพราะอยากจัด deck โดยที่การเปิดจากซองมาสุ่มให้แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อเสียเนาะสำหรับ Complete Set อย่างว่าครับมัน ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับนะข้อเสียเอาจริงๆข้อเสียก็มีอีกหลายข้อนะสำหรับ ถ้าเป็นกาชาข้อเสียของการเปิดกองซองสุ่มหรือกาชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบบานปลายของหาไม่ได้ ความไม่เท่าเทียมในการเล่นสำหรับคนมีตังค์และไม่มีตังค์อย่างเงี้ยโอเคนั่นคือข้อเสียของมันแต่ก็ในข้อเสียมันก็มีข้อดีในข้อดีมีข้อเสียทุกเรื่องโอเค เรื่อง complete set ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์คุยกันได้สำหรับเรื่อง complete set นะครับอ่ะมาที่เรื่องต่อไปหน่อยจริงๆมันเป็นเหตุผลหลักในการทำ Podcast ของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ มันเกิดจากคอมเมนต์หนึ่งขอไม่ขึ้นให้ดูแล้วกัน นะครับนะมันเกิดจากคอมเมนต์หนึ่งในคลิป Battle ของเรา ซึ่ง แอตโตเห็นแล้วแหละ จริงๆส่วนตัวคือก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละว่าไม่ใช่บอกไม่ได้อ่านนอกจากว่าคอมเมนต์ไหนที่มันไม่ดีดขึ้นมาแล้วแบบเปิดไปเจอทีหลังอย่างเงี้ยนะ แต่ เห็นคอมเมนต์แล้วรู้สึก หงุดหงิดชอบกล หงุดหงิดแปลกๆนะครับนะ การสู้ไม่ได้เนี่ย มันเป็นหนึ่งในมันเป็นภาครวมของ ทั้งหมดของคอมเมนต์นั้นซึ่งอารมณ์ของการประมาณคอมเมนต์ประมาณว่ามันเกิดขึ้นในคลิป Battle นะมันเกิดขึ้นในคลิป Battle ของช่องเรานี่แหละการ มันอารมณ์ประมาณว่าคอมเมนต์นั้นน่ะเขาบอกว่าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่า deck นี้มันต้องแพ้และทำไมถึงเอา deck เนี้ย มาเล่น กับ deck นี้ เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องแพ้ อ่ะ แล้วก็โอเคครับ มันก็มีคำตอบที่แอตโตตอบเข้าไปแหละ นะ ก็ตอบไปประมาณว่า ถ้าจริงๆก็ตอบไปประมาณว่าถ้าแบบกลัวที่จะสู้อ่ะก็ไม่ต้องเล่นหรอกการ์ด อันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูด ในคำว่าสู้ไม่ได้ คือต้องบอกก่อนครับ clan ทุก clan อะ ทำออกมามันไม่มี clan ไหน perfect ที่สุด ไม่มี clan ไหนมีลูกเล่นที่ดีที่สุดและไม่มี clan ไหนมีลูกเล่นที่ด้อยที่สุดส่วนใหญ่มันจะเป็นไปในทิศทางของมัน การเลือกเล่นแต่ละ clan คือส่วนหนึ่งของความชอบ ของคนเขาอาจจะชอบลูกเล่นนี้เขาอาจจะชอบ unit นี้เขาอาจจะชอบ ธีมของ deck นี้ มันคือความชอบของแต่ละคน ซึ่งแต่ละ deck มีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองทุก deck เหมือนที่เราเคยทำคลิป research ไปว่าทุก deck มีจุดแข็งจุดอ่อนหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรทุก deck จะมีจุดแข็งจุดอ่อน และทีเนี้ย บางลูกเล่นก็ไปมีจุดอ่อนหนักๆกับบาง clan บางลูกเล่นก็จะมีจุดแข็งหนักๆกับบาง clan ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการเล่นการ์ดทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ 100% การเล่นการ์ดเนี่ย มันเกิดจากความที่ว่าเราต้องเล่นให้สนุกก่อน เราถือ deck หนึ่งเกิดจากอะไร การที่เราจะมี deck หนึ่งได้เกิดจากความชอบความเก่ง มีอะไรอีกความชอบความเก่ง หลักๆก็จะขึ้นอยู่สองอย่างนี้ถ้าไม่เล่น deck นี้เพราะชอบก็เล่น deck นี้เพราะเก่ง มีอยู่2อย่าง พอ2อย่างนี้เราเอามาประกอบกัน เราจะเทให้น้ำหนักให้ฝั่งไหนก็ตาม ทุก deck ก็จะมีจุดอ่อนอย่างที่เราพูดไป เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราเล่น deck เราอ่ะมีจุดอ่อนอะไรจุดแข็งอะไรซึ่งเจ้าของ deck ควรจะรู้อยู่แล้ว ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของ deck เราเองอ่ะมันมีอะไรบ้าง และในคลิปนั้น ต้องบอกก่อนว่า แอตโตเอามันไปเจอกับ clan ที่มันค่อนข้างจุดเป็นจุดแข็งของมันที่มันจะชนะกับ clan พวกนี้เลย ในจุดแข็งอันนั้นครับผมก็ เราก็ เล่นไปซึ่ง มันจะแพ้มันจะชนะ มันก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีนะตอนนั้น มันสุดท้ายคือมันก็อยู่ที่ผลของการแข่งขันว่าใครจะแพ้หรือจะชนะ ในการต่อสู้อ่ะ ในการแข่งขันน่ะ ถ้าเราดูแค่ภาครวมกับลูกเล่นของ skill อ่ะเราก็บอกโอ้มันสู้ไม่ได้หรอก เพราะว่าด้วย skill blah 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 เหตุผลอะไรก็อ้างกันไปได้ แต่เมื่อเราไปเล่นกับคนอื่น หรือว่าเราไปแข่งกับคนที่ เราไม่รู้จักเราเป็นคนที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์หรือการแข่งขันจริงๆเราไม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ที่จะเจอได้ มันคือความจริงเราไม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ที่จะเจอได้ พอเราไม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ที่เราจะเจอได้ว่าเขาจะเล่น clan อะไรนั้นมันก็คือการวัดดวงว่า clan เราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ clan เราจะได้เปรียบเสียเปรียบนั้นน่ะ มันก็ อยู่ที่อ่ะเขาจะเล่นอะไรหรืออะไรก็ว่ากันไปทั้งหมดรวมถึงรูปแบบการจัด deck ของเราที่เตรียมเอาไว้ด้วยอาจจะแบบเผื่อมาแล้วมาแก้ทางหรืออะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรายังก็ต้องเล่นถ้าเขามาชวนเราถามว่าเล่นอะไรเฮ้ยมึงเล่น clan นี้เฮ้ย deck กูสู้ไม่ได้ว่ะกูไม่เล่นกับมึงหรอก มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ อ้างว่าเราสู้ไม่ได้ deck กูสู้มึงไม่ได้ หรือ การที่ คนเราไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์อยู่ พอฝั่งตรงข้าม stand up Vanguard ออกมาเปิดหัวออกมาปุ๊บ เป็น unit clan นี้โอ้สู้ไม่ได้แล้วเราเก็บ deck เดินหนีก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำอีกเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในการ ถูกชวนเล่นหรือว่าการแข่งขันใน ทัวร์นาเมนต์นั้นๆ ทำให้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องสู้ เราต้องสู้อย่างเดียวเราไม่สู้ไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในตอนนั้นไม่ว่าเขาจะท้าเล่นหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องสู้ วิธีการเล่นน่ะ ถ้าคนเล่นการ์ดเป็นอยู่แล้วอ่ะเขาไม่ได้กลัวหรอก ถามว่าตอนเล่นในคลิปอ่ะรู้ว่าแพ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะรู้ไหมรู้ กลัวไหมไม่กลัว ถามว่าทำไมไม่กลัวเพราะเราต้องสู้ ถึงเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะมันจะมีต่ำขนาดไหนก็ตามในการแข่งขันนะเปอร์เซ็นต์จะแบบมีแค่ 5% 10% หรือ 1% ก็ตาม แต่เราก็ต้องสู้ไง เพราะ มันก็ต้องลองดูว่าเราจะชนะได้ไหม และอย่าลืมว่า มันไม่ใช่จะแพ้ตลอดกาลแวนการ์ดมันก็คือการวัดดวง เราอาจจะชนะเขาก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมไปอ่ะไม่ใช่จะบอกว่าสู้ไม่ได้และถอดใจกับทุกๆ deck ที่มันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกูแพ้ทางกูสู้ไม่ได้เลย มันคือการเตรียมตัว ยิ่งรู้ว่าเราแพ้อะไรมากๆอ่ะเราต้องยิ่งรู้ว่าเขาทำอะไรได้มากขนาดไหน ก็กดดันมันเข้าไปดิ ก็กดดันมันเข้าไปกดดันฝั่งตรงข้ามในแง่ของอันไหนเราต้องรู้ว่าเขาทำอะไรได้และเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรได้ บอกเลยว่าในแมตช์นั้นน่ะ จริงๆก็เล่นแต่ไม่ได้เล่นกับคนในช่องเราหรอกเล่นกับน้องที่มาช่วยเล่นให้นะวันนั้นและเขาก็หยิบ deck นี้มาแหละ ไอ deck นั้นน่ะ ในแมตช์นั้นเดี๋ยวมันไม่ใช่ deck นั้นในแมตช์นั้นน่ะก็ต้องบอกว่า เขาก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันในการเอา deck นี้เอา deck ของแอตโตเองลงได้ เขาก็เครียดเหมือนกันในการเล่นเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็เล่นเป็น เวลาเขาเล่นน่ะเขาก็เสี่ยงเขาก็เสียวเหมือนกันที่มันจะร่วง มันคือการที่เราสู้ มันคือการที่เรารู้ว่าเขาทำอะไรได้เราต้องสู้ เรามาปฏิเสธเขาไม่ได้หรอก อ่ะ อย่างกรณีของพูดถึงเรื่อง production หน่อยแล้วกัน กรณีการถ่ายทำอ่ะ เราก็สามารถปฏิเสธเขาได้บอกเฮ้ยแค่นี้มันทำให้นี่ไม่เด่นนะไม่เล่นก็ได้แต่ น้องมันอยากเล่น เราก็ต้องเล่น เพราะว่าเราให้เขาช่วยในการถ่ายและเราก็ไม่ได้รังเกียจอะไรที่จะเจอแคนพวกนี้ เราก็ถามว่าต้องสู้ไหมสู้ดิมันจะคือเราต้องรู้ก่อนว่ามันทำอะไรได้เราต้องแก้เกมโดยการที่เรารู้ว่าต้องเอาดึงตัวอะไรออกมาแก้เกมหรือว่าดึงตัวอะไรออกมาสู้ ไม่ใช่ว่าปฏิเสธที่จะสู้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม พอเห็นไม่สู้ เนี่ยครับก็อย่างที่พิมพ์บอกเขาไปเลยถ้าจะเจอถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นน่ะการ์ดจริงๆมันไม่ต้องเล่นหรอกครับเพราะว่าการ์ดทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรชนะขาด ชนะทุกอย่างขาดมันมีแค่เสมอแพ้ทางกลางๆอะไรก็ว่ากันไป แต่มันก็ต้องสู้ไงเพราะเราต้องเจอมันอยู่แล้ว เปิดมาเขาจะ stand up มาเป็นตัวอะไรก็ตาม ถ้าเองไม่กล้าสู้ก็เก็บ deck อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถ้ากลัวขนาดนั้นน่ะก็ไม่ต้องเล่น ก็กลับบ้านไป ในการแข่งขันน่ะ ถ้ากลัวก็ไม่ต้องกลับก็กลับบ้านไปเถอะ ไม่ต้องสมัครครับเปลืองตังค์อันนี้พูดตรงๆ ถ้าการที่เราไปในการแข่งขัน จะบอกว่าเนี่ยโอ้นี่ก็แข่งขันอย่างงู้นอย่างนี้ในการแข่งขัน เอาง่ายๆอ่ะพูดตรงๆว่าตอนที่เล่นกันอยู่ในช่วงพีคที่แบบเล่นหนักๆเล่นทุกอาทิตย์อ่ะ บอกได้ว่าแข่งมากกว่าเด็กบางคนที่เล่นแล้วเลิกเล่นไปอีก เพราะว่าส่วนตัวคืออยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ มันมีในช่วงพีคๆก็คือมันมีแข่งทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยหรือทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์มีหมดแล้วก็ตะเวนแข่ง เป็นหน้าเป็นหลังพอสมควรในยุคหนึ่ง มันเจออะไรมันก็ต้องสู้ มันถอยไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจะคิดแค่นั้นก็อย่างที่บอกครับอย่าไปเล่น ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามไม่ต้องพูดถึงเรื่องการก็ได้ ถ้าเองบอกว่าเล่นเกมโมบ้าตัวนี้แพ้ทางตัวนี้เจอหน้าวิ่งหนี ก็ไม่ต้องเล่นเสียเวลา ไม่ต้องรอ AFK เป็นภาระชาวบ้าน เอาจริงๆนะหรือว่าไปปุ๊บเขาเก่งกว่าเคยสู้เขายังอะว่าสู้เขาไม่ได้ก็ยังไม่เคย มันสู้ดิถ้าสู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้รู้วันนี้แพ้เราแพ้เพราะอะไรเราแพ้เพราะผิดพลาดตรงไหน หรือว่าแพ้เพราะดวงหรือแพ้เพราะอะไรก็ว่ากันไป แต่มันได้สู้หรือยังแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกัน คิดว่าพอดแคสต์นี้มันเป็น2เรื่องที่ค่อนข้างหนักกะโหลกพอสมควรก็เลย ยัดไปแค่2เรื่องพอนะครับนะ ก็ สำหรับเรื่องแรกเนาะก็ แล้วแต่มุมมองแต่ละคนว่าดีไม่ดียังไงก็ลองคอมเมนต์ได้แต่สำหรับเรื่องที่2นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ กับเรื่องนี้เรื่องสู้ไม่ได้เนี่ยนะ ก็จริงๆอ่ะ การเล่นการ์ดมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่แล้ว มันคือการแก้ปัญหาณจุดๆนั้นเพราะการ์ดบนมือเราก็ไม่ได้เหมือนกันทุกครั้ง การเล่นในสนามคู่แข่งก็ไม่ได้เหมือนเดิมทุกครั้ง มันคือการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าเราเจอปัญหาและเรา หนีแม่งเลย ก็ ไม่ต้องแก้ปัญหามันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งทำพวกนี้การเล่นการ์ดคือการแก้ปัญหาอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องแก้ปัญหาณจุดๆนั้นให้ได้ ก็ประมาณนี้ครับ นะอย่างเช่นเคยครับผมนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะกดกระดิ่งปุ๊บคลิปใหม่เรามานะครับออนเกือบทุกวันเดี๋ยวนี้มีคลิปเกือบทุกวันให้ดูกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกมหรือว่าของการ์ดจริงก็ตามจัดให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับอยากเป็นผู้สนับสนุนเราครับผมนะเพียงเดือน35 บาทนะครับกับ Tab Member นะครับ ลิงก์ก็อยู่เนี่ยข้างๆปุ่ม Subscribe เลยนะครับนะก็สามารถสมัครได้นะครับนะสนับสนุนพวกเรานะครับฝากเพจนะครับผม VFT by TRAP Channel แล้วก็ร้าน TRAP Shop นะครับตอนนี้อาจจะไม่มีของใหม่แต่ก็พยายามลงแบบเป็นชุดที่ยังมีอยู่นะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือสอบถามเข้ามาได้หาอะไรอยู่นะครับนะวันนี้ไปละเจอกันในคลิปต่างๆของเราผมสวัสดีครับ